สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยกับ koi2u นะครับ วันนี้ผมจะมาอัปเดตงานรีโนเวทบ่อปลาพร้อมปรับภูมิทัศน์รอบตัวบ้านบ้านลูกค้าโซนกรุงเทพกรีฑากันนะครับผม นี่จะเป็นพื้นที่ด้านหน้าที่เป็นจัดสวนนะครับ และตอนนี้เราก็ได้ปรับปรุงในพื้นที่นั่งเล่นในสวนนะครับของด้านหน้าตัวบ้านนะครับ และถัดไปนะครับก็จะเป็นพื้นที่ที่รีโนเวทบ่อปลานะครับ ส่วนด้านนี้ก็เป็นทางเดินนะครับที่ปูด้วยหินแผ่นทางเดินขนาดใหญ่นะครับเรียงด้านข้างตัวบ่อไปนะครับไปจนถึงด้านห้องเรสรูมนะครับที่ทำใหม่ ในส่วนของพื้นที่ด้านข้างพื้นหินทางเดินนี่นะครับเราก็ได้ตกแต่งด้วยสวนขนาดย่อมนะครับเพื่อให้มีความร่มรื่นแล้วก็เป็นธรรมชาติให้ได้มากที่สุดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นน้ำตกนะครับที่เราได้ปรับปรุงแก้ไขนิดหน่อยนะครับเพื่อให้มันดูสวยงามมากยิ่งขึ้นครับ อันนี้ก็จะเป็นพื้นที่บ่อปลานะครับโดยรวม ในส่วนของพื้นที่บ่อกรองนะครับเราได้ทำการรีโนเวทใหม่นะครับโดยการเปลี่ยนเป็นไม้ WPC พร้อมโครงสแตนเลสอย่างดีเลยนะครับผมเราก็ได้ซอยฝาพื้นไม้นะครับให้เป็นแบบขนาดกระทัดรัดนะครับที่สามารถยกขึ้นได้อย่างสะดวกสบายนะครับ ในส่วนของพื้นที่ห้องที่สร้างใหม่ตรงนี้นะครับทางเจ้าของบ้านก็ได้จ้างผู้รับเหมามาทำขึ้นนะครับเห็นได้ว่าห้องนี้มีความสวยงามมากเลยนะครับประตูเป็นกระจกบานพับทั้งหมดนะครับ และในส่วนของด้านสวนหน้าบ้านนะครับตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ที่นั่งเล่นนะครับที่เราได้รีโนเวทใหม่ ก็จะมีตกแต่งเพิ่มเติมนะครับเพื่อความสวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับผม ถ้าสนใจจะรีโนเวทปรับปรุงบ่อปลาหรือปรับภูมิทัศน์รอบตัวบ้านสามารถติดต่อเราได้ในเพจkoi2uได้เลยนะครับ